สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับช่องมินอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนการลบตัวละครใน The Sims Mobile นั่นเองนะคะทุกคน เย้ วันนี้นะคะเราก็ได้ทำการไปลบแล้วนะคะ หมายถึงว่าเราจะไม่ให้มีตรงช่องนี้เลยนะคะ ที่มันอยู่ข้างล่างนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย กดไปที่ตรงตัวคนนะคะ แล้วก็กดไปที่อันสุดท้ายเลย แล้วก็กดอันนี้เลยนะคะ Retire Sim นะคะ ก็เราก็กดไปเลยนะคะ เกษียณอายุของซิมนั่นเองทุกคน เย้ ฉันได้ออกมาเกษียณแล้ว ฉันไม่ได้ทำงานแล้ว ฉันจะเป็นคนแก่แล้วนะเฮ้ย โอเค ไปกันเลย บายบายนะทุกคน โอเคนะคะ เราก็เกษียณให้แล้วนะคะทุกคน หลังจากนั้นนะคะ มันก็จะเสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ โอเค ออกเลย นี่นะคะ เราก็จะมีช่องว่างๆแล้วนะคะ อยู่ข้างล่างนะคะ เราก็จะสามารถเลือกคนในครอบครัวของเรามาแทนที่ได้นะคะ หรือไม่ก็ สร้างตัวละครใหม่ได้หรือเปล่า มิ้นไม่รู้เหมือนกัน มิ้นยังไม่เคยลองนะคะ โอเคค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe มิ้นด้วยนะคะ บ๊ายบาย